อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะ วิชาภาษาอาหรับนะคะ นักเรียนชั้นป สาม ก็จะมาเจอกับคุณครูในวิชาภาษาอาหรับเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะขึ้นบทใหม่นะคะ ก็คือบทที่สามนะคะ แต่คุณครูจะแค่อธิบายเนื้อหาในบทนี้เฉยๆนะคะ ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องใดบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนอ่านชื่อบทตามคุณครูก่อนนะคะ อัดดารซุสซาลิส อัดดารซุสซาลิส บทเรียนที่สาม บทเรียนที่สาม อัดดารซูแปลว่า อัดดารซูแปลว่าบทเรียนนะคะ อัสซาลิสแปลว่าที่สามนะคะ เมื่อรวมกัน อัดดารซุสซาลิสแปลว่าบทเรียนที่สามนะคะ อ่าบทที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะกีเราะห์กับมะอาริฟะห์ซึ่งนะกีเราะห์กับมะอาริฟะห์นะคะ เป็นคำใหม่นะที่นักเรียนเพิ่งจะได้รู้จักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะกีเราะห์กันก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ อาจจะแปลกหูไปบ้างนะคะ อ่านะกีเราะห์อ่าเดี๋ยวนักเรียนดูที่หน้าจอนะคะนะกีเราะห์คือคำที่ไม่เจาะจง ข้อสังเกตไม่มีอาลิฟลามข้างหน้า และอักษรสุดท้ายจะมีสระตันวีน อ่านะกีเราะห์คือคำที่ไม่เจาะจงนะคะ ซึ่งในภาษาอาหรับนะคะ จะมีข้อสังเกตง่ายๆที่เราสามารถมองได้นะคะ คือ ดูไปข้างหน้า ภาษาอาหรับจะจะมองจากทางขวามือนะคะ เราก็ดูทางขวามือไปของคำนะคะ อ่าไม่มีอาลิฟลามตรงนี้นั่นเองนะคะ ไม่มีอาลิฟลามนะคะ อยู่ข้างหน้า ไม่มีอาลิฟลามอยู่ข้างหน้า ไม่มีอาลิฟลามอยู่ข้างหน้านะคะ และอักษรสุดท้ายจะมีสระตันวีน สระตันวีนคืออะไร อ่านักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ ในนูรอนีนะคะ ตันวีนก็คือสระ อัน อิน อุน หรือว่าฟัตหะไต กัสรอไต นะคะ แล้วก็ดอมมาไตนั่นเองนะคะ ข้อสังเกตของคำที่เป็นนะกีเราะห์คือไม่มีอาลิฟลามข้างหน้าและอักษรสุดท้ายจะมีสระตันวีนเห็นไหมคะ ไบตุนมีคำว่ามีสระตันวีน มีดอมมาไต กิตาบุนมีตันวีน มีดอมมาไตกอลามูลก็มีตันวีนนะคะ มีดอมมาไตนะคะ มีทุกคำเลยนะคะที่ครูยกมานะ คำที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะเรียกว่านะกีเราะห์ แล้วไม่เจาะจงยังไงไม่เจาะจงก็อย่างเช่นใบตุนใบตุนเรารู้อยู่แล้วว่าแปลว่าบ้าน แล้วมันเป็นคำที่ไม่เจาะจงด้วยก็คือไม่ได้เจาะจงว่าเป็นบ้านของใครบ้านสีอะไรบ้านหลังไหนนะคะนี่แหละคือคำที่ว่าไม่เจาะจงนะคะอย่างเช่นกีตาบุญหนังสือหนังสือเล่มไหนล่ะวิชาอะไรก็ไม่ได้เจาะจงนะคะ ต่อไปก็ละมูลปากกาเอาปากกาแท่งไหนปากกาแดงหรือปากกาน้ำเงินหรือปากกาอันไหนมันก็ไม่ได้เจาะจงนะคะนี่คือลักษณะของคำนะกีเราะห์ทั้งหมดนะคะหรือคำที่ไม่เจาะจงทั้งหมดนะคะซึ่งข้อสังเกตคุณครูจะทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะข้อสังเกตของคำที่เป็นนะกีเราะห์ไม่เจาะจงก็คือไม่มีอาลิฟลามข้างหน้าและอักษรสุดท้ายจะมีสระตันวีนอักษรตัวสุดท้ายของแต่ละคำจะมีสระตันวีนอย่างเช่นคำว่าใบตุนอักษรตัวสุดท้ายคือตามีสระตันวีนกีตาบุญอักษรตัวสุดท้ายคือบามีสระตันวีนหรือดอมมะไตนะคะคุณครูจะเรียกว่าตันวีนไปเลยนะ กอลามูลอักษรตัวสุดท้ายเป็นตันวีนดอมมะไตนะคะจามาลูนอักษรตัวสุดท้ายเป็นลามมีดอมมะไตเช่นเดียวกันนะคะนี่แหละคือลักษณะของคำที่เป็นนากีรอนะคะ ต่อมาอีกประเภทหนึ่งในบทนี้นะคะก็คือคำที่เป็นมะริฟะจะตรงข้ามกันทุกอย่างเลยนะคะมะริฟะคือคำที่เจาะจงเห็นไหมคะว่าตรงข้ามกับนะกีรออย่างสิ้นเชิงเลย คือคำที่เจาะจงข้อสังเกตก็คือมีอาลิฟลามข้างหน้า และอักษรตัวสุดท้ายจะมีสระเดี่ยว อ่าเป็นยังไงมาดูกันนะคะ อย่างเช่นนะคะคำแรกอัลไบตู สังเกตดูก่อนว่าเป็นมาริฟ้ายังไงเขาบอกว่ามาริฟ้าจะมีอลิฟลามอ่าเราก็ดูทีละ อันเลยนะคะ อ่ามาริฟ้ามีอลิฟลามอ่าอันนี้มีนะคะนี่ อย่างนี้นะคะเรียกว่าอลิฟลามนะมาคู่กันและอักษรสุดท้ายจะมีสระเดียวเห็นไหมคะสระเดียวคือมีสระตัวเดียวเมื่อกี้ในกิรอมีดอมมาไตดอมมาไตแปลว่าดอมมาสองตัวใช่ไหมคะแต่อันนี้จะเหลือตัวเดียวเป็นสระเดียวนะคะคือดอมมาเฉยๆนะคะอ่านี่ก็คือการสังเกตคำที่เป็นมะริฟ้านะคะมีอลิฟลาม อักษรตัวสุดท้ายเป็นสระเดียวอ่ามะริฟ้าจะเป็นแบบนี้นะคะและเป็นคำที่เจาะจงเจาะจงยังไงก็คือความหมายของมันเมื่อใส่อลิฟลามเข้ามาแล้วนั้นความหมายของมันจะเจาะจงขึ้นนั่นเองนะคะอย่างเช่นอัลไบตูจากตอนแรกไบตุนบ้านหลังไหนก็ไม่รู้พอใส่อลิฟลามเข้าไปปุ๊บเป็น อัลไบตูบ้านหลังนี้เจาะจงไปเลยว่าบ้านนี้บ้านนั้นอ่านะคะ ต่อไปอัลกิตาบูตอนแรกไม่รู้ว่าหนังสือเล่มไหนพอใส่อลิฟลามเข้าไปก็เป็นหนังสือเล่มนี้อัลกิตาบูนะคะ อ่าและปากกาตอนแรกก็อะกอลามูลปากกาด้ามไหนก็ไม่รู้พอใส่อลิฟลามเข้าไปอัลกอลามูก็เป็นปากกาด้ามนี้นะคะจะเจาะจงมากขึ้นนะคะ อ่านักเรียนอาจจะยังงงงอยู่เดี๋ยวเราไปดูให้เห็นภาพกันนะคะ จากบนสไลด์นะคะคำที่อยู่ทางขวานะคะจะเป็นคำที่เป็นนากีเราะห์และคำที่อยู่ทางซ้ายจะเป็นคำที่เป็นมะริฟะห์ ลองเปรียบเทียบนะกีเราะห์กับมะริฟะห์ดูนะคะนะกีเราะห์ไม่มีอลิฟลามแต่มะริฟะห์มีอลิฟลาม นะกีเราะห์มีตันวีนอันอินอุนแต่มะริฟะห์จะไม่มีตันวีนจริงๆแล้วเนี่ยตันวีนเวลาอยู่กับมะริฟะห์ตันวีนเนี่ยมันจะเป็นศัตรูกันกับอลิฟลามนะคะนักเรียนต้องจำไว้ว่าถ้าคำใดที่มันมีอลิฟลามเข้ามา ตันวีนจะหนีเลยนะคะมันจะเป็นศัตรูกันนะคะมันจะไม่ถูกกันมันจะมาอยู่คู่กันในคำเดียวกันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ถูกกันนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นคำที่เป็นมาริฟะก็เลยจะไม่มีตันวีนะคะจะมีแค่สระเดียวอาอีอูหรือฟัตฮะกัสรอดอมมานะคะ แล้วก็ใบตุนนะกีรอไม่เจาะจงบ้านหลังไหนก็ไม่รู้มีมากมายหลายหลังเลยไม่ได้เจาะจงแต่พอใส่อลิฟลามแล้วเป็นมาริฟะแล้วนั้นก็เจาะจงว่าต้องเป็นบ้านหลังนี้นะคะอ่าต้องเป็นบ้านหลังนี้ต่อไปกิตาบูนทางด้านขวามือเป็นนะกีรอเพราะไม่มีอลิฟลามส่วนทางด้านซ้ายมืออัลกิตาบูเป็นมะริฟะเพราะมีอลิฟลาม แล้วก็ไม่มีตันวีนนะคะมีแค่สระเดี่ยวตรงบาตัวนี้นะคะมีดอมมะอ่ากิตาบุนนะกีรอไม่เจาะจงว่าหนังสือเล่มไหนมีหลายเล่มเลยไม่ได้เจาะจงนะคะแต่อัลกิตาบูเจาะจงว่าต้องเป็นหนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะคะจะเจาะจงเลยทันทีนะคะ คำต่อไปก็ละมูลเป็นนะกีรอเพราะไม่มีอาลิฟลามข้างหน้าตรงนี้และตรงมีมอักษรตัวสุดท้ายเป็นตันวีนส่วนอันกอละมูเป็นมะริฟะเพราะมีอาลิฟลามและไม่ ไม่มีตันวีนในนี้เพราะมันเป็นศัตรูกันกับอาลิฟลามมันเลยใส่ได้แค่อาอีอูฟัตฮะกัสรอดอมมาเท่านั้น อ่ากอละมุนนะกีรอไม่ได้เจาะจงว่าปากกาด้ามไหนมีมากมายหลายด้ามเลยไม่ได้เจาะจงแต่พอเป็นมะริฟ้าใส่อลิฟลามแล้วนั้นก็จะเจาะจงทันทีเลยว่าเป็นปากกาด้ามนี้นะคะเป็นปากกาด้ามนี้นะ ต่อไปจามาลุนทางด้านขวามือเป็นนะกีเราะห์เพราะอะไรคะลองเดาดูค่ะเพราะไม่มี อ่าเพราะไม่มีอลิฟลามถูกต้องและอักษรตัวสุดท้ายตรงลามตรงนี้มีสระอะไรคะ ดอมมาไตดอมมาไตเขียนได้สองแบบนะลูกเขียนแบบที่หนูเขียนกันหรือว่าแบบนี้ก็ได้แบบที่เราเขียนกันทั่วไปก็จะเป็นแบบเบสิกนะคะแบบนี้เลยนะมันเหมือนกันนะคะ อ่าและส่วนคำว่าอัลจามาลูเป็นมะริฟาเพราะมีอลิฟลามอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะที่เป็นอักษรสีแดงตรงนี้นะและอักษรตัวสุดท้ายจะเป็นสระเดียว R E U นะคะเป็นมะริฟานะคะจะสังเกตเห็นว่ามันตรงข้ามกันทุกอย่างเลยนะคะอ่าและจามาลูนทางด้านขวามือเป็นนะกีรอเพราะไม่เจาะจงว่าเป็นอูฐตัวไหนมีตั้งหลายตัวแต่ไม่ได้เจาะจงนะคะแต่พอใส่อลิฟลามเข้าไปแล้วนั้นก็จะเจาะจงทันทีเลยว่าต้องเป็นอูฐตัวนี้นะคะอ่าเห็นไหมคะว่ามันจะเจาะจงขึ้นนะคะจากนะกีรอไม่เจาะจง พอเป็นมะริฟ้าใส่อลิฟลามเข้าไปปุ๊บเจาะจงทันทีว่าต้องเป็นอูฐตัวนี้นะคะ โอเควันนี้คุณครูมีงานมาให้นักเรียนทำนะคะให้นักเรียนเขียนลงสมุดนะคะเรื่องนะกีรอนะคะวันนี้ให้นักเรียนเขียนเขียนแค่เรื่องนะกีรอก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะคุณครูจะให้เขียนเรื่องมะริฟาแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดฝึกแยกคำดูนะคะอ่าให้นักเรียนเปิดสมุดมานะคะ แล้วก็เขียนวันที่นะคะวันนี้วันพุธที่ยี่สิบห้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะหนึ่งเส้นใต้วันที่นะคะหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษนะคะว่าอัดดารซุสซาลิสอัดดารซุสซาลิส ให้เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะว่าอัดดารซุสซาลิส ซึ่งคำอันนี้เนี่ยถ้าหนูดูจากวิดีโอครูไม่ชัดนะคะสามารถไปเปิดในหนังสือได้นะคะหน้าที่สิบเจ็ดนะคะตรงชื่อบทนะ อ่าบทเรียนที่สามพอเขียนอัดดัสซุสซาลิสเสร็จแล้วเนี่ยก็เขียนว่าบทเรียนที่สามแล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนเขียนหนึ่ง นะกีรอ อ่าแล้วก็เขียนไปเลยค่ะนะกีรอคือคำที่ไม่เจาะจง ข้อสังเกต ไม่มีอลิฟลามข้างหน้า และอักษรสุดท้ายจะมีสระตันวีนตรงอันที่คุณครูเขียนปากกาแดงนะคะนักเรียนก็สามารถใช้สีนะคะเขียนได้นะคะ ใช้สีแดงเขียนตรงคำว่าไม่มีกับมีสระตันวีนนะคะให้นักเรียนใช้สีเขียนนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะ เช่นใบตุนตรงดอมมาไตข้างหลังนะคะก็ให้ใช้สีแดงเช่นเดียวกันนะคะใบตุนบ้านไม่ได้เจาะจงว่าบ้านหลังไหนนะคะ กีตาบุญหนังสืออ่าใช้สีแดงเขียนดอมมาไตเช่นเดียวกันนะคะหนังสือก็ไม่ได้เจาะจงว่าคำไหนนะคะให้นักเรียนเขียนให้เรียบร้อยนะคะพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ขีดเส้นใต้ปิดนะคะ แล้วก็ใครที่เขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูได้นะคะ อ่างานวันนี้คุณครูก็ให้แค่อันนี้อันเดียวนะคะให้เขียนลงสมุดเรื่องนะกีเราะห์อย่างเดียวนะคะแล้วก็ให้อ่านนะคะให้ไปอ่านทำความเข้าใจนะคะอ่าคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านะกีเราะห์ คือคำที่ไม่ได้เจาะจงซึ่งในภาษาอาหรับเนี่ยมันก็จะมีข้อสังเกตก็คือคำที่ไม่มีอาลิฟลามมองไปแล้วจากด้านขวาอย่างเช่นคำนี้มองไปแล้วไม่มีอาลิฟลาม และอักษรตัวสุดท้ายเนี่ยสระของมันจะเป็นสระซ้อนหรือตันวีนหรือ ฟัตฮะไตกัสรอไตดอมมาไตอันอินอุนนั่นเองนะคะถ้าเราเห็นคำแบบนี้ที่ไหนนะคะให้รู้ไว้เลยว่ามันคือคำนะกีเราะห์ที่ไม่ได้เจาะจงความหมายเช่นใบตุนบ้านก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นบ้านหลังไหนหรือว่าบ้านของใครนะคะอ่า กีตาบุญหนังสือไม่ได้เจาะจงว่าหนังสือเล่มไหนหนังสือของใครนะคะกุรซียุนเก้าอี้เก้าอี้ใครก็ไม่ได้เจาะจงนะคะอ่านี่แหละจะเป็นลักษณะของคำที่เป็นนะกีเราะห์นะคะ ส่วนมะริฟาก็จะตรงข้ามกับนะกีเราะห์ทุกอย่างเลยคือมะริฟาจะเจาะจงข้อสังเกตก็คือจะมองไปแล้วปุ๊บเห็นอลิฟลามอยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะไม่มีสระซ้อนจะใส่สระซ้อนไม่ได้เพราะให้จำไว้ว่าอลิฟลามกับสระซ้อนเป็นศัตรูกันนะคะมันจะอยู่ด้วยกันในคำคำเดียวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันต้องแยกออกไปตัวหนึ่งนะคะจากดอมมาไตต้องตัดออกไปตัวหนึ่งให้เหลือแค่ดอมมานะคะ มะริฟ้าเนี่ยจะใส่ได้แค่อาอีอูนะคะอ่าตันวีนจะมาอยู่กับอลิฟลามในประโยคของในคำของตันวีนจะมาอยู่กับอลิฟลามในคำของมะริฟ้าไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ถูกกันนะคะ อ่าซึ่งมะริฟ้าก็จะตรงข้ามกับนะกีเราะห์ทุกอย่างเลยคือจะเจาะจงจากใบตุนบ้านหลังไหนก็ไม่รู้อัลใบตูบ้านหลังนี้กีตาบุญหนังสือวิชาอะไรก็ไม่รู้เป็นกีตาบุญหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเจาะจงมากขึ้นนะคะอ่า ใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วก็ให้อ่านทบทวนนะคะ ให้ผู้ปกครองฟัง แล้วก็ให้เซ็นลายเซ็นมาด้วยนะคะกำกับใต้ล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าตรงที่เป็นสีแดงๆตรงนี้เนี่ยให้นักเรียนใช้สีเขียนก็ได้นะคะอ่า ถ้าใครไม่อยากใช้สีเขียนก็ให้ใช้ดินสอเขียนแต่ว่าใช้สีขีดเส้นใต้นะคะ ให้สวยงามนะคะ พยายามเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณครูจะให้เขียนเรื่องของมะริฟานะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็เอาแค่เรื่องนะกีเราะห์ก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนแค่นะกีเราะห์ก่อนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ จะได้ไม่เป็นการเยอะเกินไปสำหรับนักเรียนนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ